สวัสดีค่ะ ดวงความรักประจำเดือนอ่าสิงหาคมของชาวราศีกุมภ์มาคนโสดจะเป็นยังไง มาดูกัน มาดูกันเลย คนโสด เดี๋ยวจะมีคนมีคนมาแอบส่องเราอยู่หรือเปล่า ดูให้ดีๆ คนโสดนะคะ อ่า เนี่ย คนโสด เดี๋ยว คนโสด เดี๋ยวคุณจะรู้แล้วแหละว่า ใครที่มาส่องคุณ เนี่ย มันเหมือนมีคน คนมาปิ๊งคุณอยู่ คนมา อ่า ชอบคุณอยู่ แต่เหมือนคุณเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เหมือนทำเป็นไม่รู้อ่ะ เออ เพราะว่าคุณทำงานหาเงินเนาะ ในหัวคุณมีแต่เรื่องเงินน่ะ คนโสด คุณก็เหมือนอาจจะแบบไม่ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะทำ มันจะมีเรื่องอะไรบางอย่าง ทำให้คุณรู้ว่าคนที่มาส่องคนเนี้ย เป็นออนไลน์ก็ได้เนี่ย เป็นออนไลน์ เป็นที่ทำงานหรือเพื่อนของเพื่อน นี่แหละ รู้จักแวดวงเดียวกัน เนาะ จะเข้ามา เดี๋ยวคุณจะรู้แล้วล่ะ เขาจะปรากฏตัว เขาจะมาบอกคุณ ว่า เอ้ย เขาชอบคุณนะ อะไรประมาณเนี้ย อ่ะ คนโสด ถ้าใครถามถึงคนเก่า คนเก่า คนเก่าจะเป็นยังไง จะเข้ามาไหม คนเก่าก็คือ อืม เหมือนเขาเองก็จะไปเจอคนใหม่แล้วแหละ คุณไม่ต้องไปรอเนาะ คุณไม่ต้องไป เอ่อ คาดหวังแล้วแหละว่าเขาจะกลับมาไหมอะไรประมาณนี้ ต่อให้เขากลับมาเขาก็มาแค่แบบชั่วคราว เดี๋ยวเขาก็กลับไปหาคนของเขา เนาะ เหมือนคุณให้ความหวังกับคนคนนี้มาก บางคนทำให้คุณค่อนข้างที่ตัดจะตัดสินใจยาก เนาะ ให้คุณ ให้ ให้คุณเปิดใจแล้ว คุณไม่ต้องไป เขาเรียกว่าไปรอแต่เขา เดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะหลุดมือเราไป เพราะว่าคนดีๆก็มีอยู่ เนาะ ไม่ใช่ว่ามีแค่เขาคนคนนี้นะคะ ต่อไปเลยค่ะ คนมีคู่มีคนคุยนะคะ มีครอบครัวแล้วทั้งชัดเจน คนมีคนคุยทั้งชัดเจนและไม่ชัดเจน <coughs> ขออภัยนะคะ ช่วงนี้คือฝนตก จะเป็นยังไง อืม อาจจะคุยอยู่กับคนทางไกล บางคู่บางคนนะ คนที่มีคนคุยอาจจะเป็นแค่ความรักที่หวังผลประโยชน์เนี่ย เขาไม่ค่อยแคร์เราเลยอะ บางคู่นะ เขาไม่ค่อยแคร์เราเลย เขาค่อนข้างที่จะนำปัญหามาให้เรามากกว่า ปัญหาณที่นี้หมายถึงว่า พอมีเรื่องอะไรให้คุณเอ๊ะให้คุณตะหงิดใจน่ะ เขาก็จะโยนความผิด เขาจะบ่ายเบี่ยง เขาจะไม่ตอบ เขาจะโยนความผิดไปให้คุณ ให้คุณเหมือนคุณเป็นคนผิด แล้วคุณก็จะต้องเป็นคนมาจัดการ เป็นคุณเองที่จะเป็นคนคุณเองน่ะที่ต้องพยายาม พยายามที่จะอธิบายทั้งที่เรื่องเรื่องนั้นคุณไม่ได้เป็นคนผิดเลย คือคุณค่อนข้างที่เป็นคนใส่ซื่อ เป็นคนที่ตรงไปตรงมา รักใครรักจริง ไม่ได้มีเล่ห์มีเหลี่ยมอะไรเลยนะคะ อืม เขาเองก็น่าจะเป็นคนที่แบบว่าคนมีคนคุย เขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เขามีตัวเลือกนะ ซึ่งบางทีเขาก็เบื่อในตัวเลือกของเขา แต่ว่าเหมือนคุณน่ะจะนึกได้จะคิดออกว่าคุณจะไปต่อไหม ถ้าไปต่อคุณจะให้เขายังไง เนี่ย ถ้าจะไปต่อนะ เหมือนคุณก็จะ เขาเรียกว่า คุณจะดุอะ ถ้า ถ้าคุณจะไปต่อกับเขาก็คือคุณ คุณ คุณจะไม่ ไม่ การที่คุณจะไปต่อกับเขาคือคุณจะไม่แคร์เขาแล้ว เข้าใจไหมคะ ทำไมถึงบอกว่าคุณจะไม่แคร์เขาแล้ว การไปต่อของคุณเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่า คุณจะปรับ ปรับความคิดปรับความรู้สึกของคุณให้คุณอยู่กับคนประเภทนี้ได้ คนเจ้าชู้นี่แหละอะ อืม ประมาณนี้จะเล่ายังไงอะ เหมือน เหมือนคุณเองจะเป็นคนปรับที่เพื่อที่จะให้มีเขาอยู่กับเราอยู่ เออ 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 ใช่ จะเป็นแบบนี้ แต่คุณก็จะไม่ปิดใจ คุณจะเปิดให้คนอื่นเข้ามาด้วย มันจะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้แล้วเขาล่ะจะเป็นยังไง เขาเคืองนะ เขาเคือง แล้วเขาจะเข้ามาเลยว่า เฮ้ย ทำไมอ่ะ เธอน่ะแปลกไปนะ คุณมีใครหรือเปล่า ทำไมไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนแต่ก่อน เนี่ย เขาถึงขั้นที่ต้องเก็บไปคิดเลย เพราะว่าแต่ก่อนคุณเป็นคนตาม แต่ แต่ตอนเนี้ยคุณจะไม่ตามนะ คุณจะไม่ตามแล้ว แล้วเขาเองเนี่ย กลับเอาไปคิด เฮ้ย ไม่มีใครทำกับฉันแบบนี้เลยนะ ไม่มีใครกล้า แล้วเขาเนี่ย ทำ จะพยายาม จะพยายาม เขาจะมาคิดละ เฮ้ย ทำไมวะ แต่ก่อนเขาตาม แต่ตอน ตอนเนี้ยทำไมเขาไม่ตามฉันแล้ว เขากลับจะเป็นคนที่ต้องมาอาลัยอาวรณ์คุณ จะเป็นคนที่กลับมาเพื่อที่จะให้คุณเป็นเหมือนเดิมกับเขานะคะ มันจะเป็นแบบนี้เดือนสิงหา อยากให้คุณไปเป็นเหมือนเดิมกับเขา อยากให้คุณอ้อนเขา อยากให้คุณตามเขา อยากให้คุณมีเขา เนี่ย มันได้ผล เนาะ เออ ผู้ชายคนนี้แปลก เขาถึงขั้นกับ อาจจะไปนำเรื่องเหตุการณ์เหล่านี้ไปปรึกษากับคนที่เขารู้จัก อืม ขนาดนั้นเลย เขามืดไปเลยนะ พักหนึ่ง คือเขาเฟลแล้วเขาแบบไม่คิดว่าคุณจะกล้าทำแบบเนี้ย คือเขาอาจจะรู้ว่าคุณมีคนอื่นหรือเปล่า แต่คุณก็อาจจะแบบ ฉันไม่ได้มี ฉันทำงาน ฉันยุ่ง ฉันไม่ได้คุยกับใคร อะไรประมาณเนี้ย มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ ทำให้เขาแบบ แป๊บ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนบีบคั้นเอาคำตอบว่า ว่า เออ ฉันมีอะไรประมาณเนี้ย แต่จริงๆก็ไม่ได้อยากมีคำนั้น แต่เขาก็ยังไม่พอใจในคำตอบ แล้วทำไมคุณเฉยอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละ พอมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วทำให้เขาแบบ โอ้ย ไหม้ ไฟไหม้ในอก ไฟไหม้ในอก คุณก็จะแบบ เหมือนคุณดูดีขึ้นน่ะ คุณ คุณมีความสุขกับชีวิตคุณมากขึ้น มีแต่คนเข้าหา ตั้งแต่คุณตัดสินใจที่จะเฉยเมยกับเขาอ่ะ คุณจะดูดี ดูดีขึ้น จะมีคนเข้าหา คือคุณมีความสุข มีความสุขมากนะคะ อืม มันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย คุณอาจจะแบบเข้าวัดเข้าวาทำบุญมากขึ้น เออ นะ มีความสุข สตรองแข็งแกร่ง มีแฮปปี้อะไรมากขึ้น เนี่ย ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้ว อืม มันก็อาจจะคล้ายๆกันกับที่เล่ามาเมื่อครู่นี้ แต่ว่า คนของคุณอ่ะ อันนี้ในกรณีคนที่ อ่า มีครอบครัว มีครอบครัวแล้ว เหมือนคุณของคุณน่ะ กว่าจะรู้ตัวว่าคุณ คุณแอบแบบทำใจเผื่อน่ะ เขาเองก็แบบรับไม่ได้ รับไม่ได้ เขาจะมา เขาเรียกอะไร เขาจะมาอ้อนคุณมากขึ้น เงินมีเท่าไหร่จะให้คุณหมดเลย จะโชว์อะไร จะทำอะไรก็คือจะแจ้งจะบอกคุณหมดเลย อืม จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ